สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพฤหัสนะคะ วันนี้เงาะมาถึงแล้วนะคะ เพิ่งเก็บมาจากสวนเลยดูสิดูความสด มาดูใกล้ๆค่ะ มาดูใกล้ๆ นี่สดมาก รับประกันความสดแบบพูดได้เลยว่าสดมาก เพราะว่าขนน้องอะฟูแบบนี้เลยดูสิ แล้วที่สำคัญสามสีสวยมาก ดูสิ สดมากอะ มีใครให้สดกว่านี้อีกไหมเงาะโรงเรียนนะจ๊ะอันนี้เงาะโรงเรียนก็คือจะต้องหวานร่อนแห้ง แกะชิมค่ะ โอ้ยฟังเสียงอะได้ยินเสียงเปลือกไหมแกะให้ให้ฟังอีกลูกหนึ่ง โอ้ย เปลือกยังกรอบสดขนาดนี้เลย ชิมค่ะ อือหือ ร่อนไม่มีติดเม็ดเลย เพราะว่านี่คือเงาะโรงเรียนค่ะ จะบอกว่าชิมได้นะคะ ลูกค้ามาสามารถชิมได้เลยว่าหวานจริงไหมร่อนจริงไหม แล้วก็กี่โลแล้วค่อยสั่งแม่ค้าอย่าลืมมาหากันนะคะ